นี่คือเนื้อที่เขาผ่าให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่คือของวารุตาซื้อสาวรสไปรับประทานนานๆได้ซื้อทานทีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เราจะไปตลาดนัดกันค่ะ ทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยัง เอาถุงเอารถเข็นไปกันค่ะ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าค่อนข้างที่จะเย็นนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเมื่อเราไปเดินเราก็จะเริ่มร้อนกันแล้วค่ะ ไปกันเลย ลุยกัน ใกล้จะถึงตลาดนัดกันแล้วนะคะ ทุกคนเตรียมตัวกันแล้วหรือยัง พร้อมลุยกับวารุตากันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมก็เตรียมตัวกันเลย สามีไปแล้วค่ะ เราก็ไป แฟนบอกว่าวันนี้ดูเงียบเหงาจังเลยเธอ ก็ ช่วงเป็นช่วงเวลาเด็กปิดเทอมนะคะ เมื่อปิดเทอมแล้วพ่อแม่เขาก็จะพาลูกไปเที่ยว ถือเป็นช่วงเวลาเดียวนะคะ ที่ครอบครัวเขาจะได้มีเวลาไปเที่ยวด้วยกัน ก็เลยทุกอย่างดูเงียบสงบไม่มีเสียงอะไรเลย แฟนเขากลัวว่าวันนี้จะมีตลาดนัดไหมเธอ เราก็ไม่เคยดู เอ่อ ทางอินเทอร์เน็ต ทางเว็บไซต์นะคะ ว่าจะมีไหมเราก็มาแบบดุ่มๆ แต่เขาจัดทุกวันเสาร์มีค่ะ วรุตาเห็นรถแล้ว ไปค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมเราก็ไปลุยตลาดนัดกันด้วยกัน วันนี้อากาศตอนเช้าหนาวนิดนึงค่ะ วรุตาก็ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนก็ร้อนมาก ร้อน ร้อนไว ร้อนมาก แล้วก็เมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงก็ต่ำไวลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต้องระมัดระวังอย่าง อย่างมากเลย เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ไปกันเลย เรามาถึงตลาดนัดแล้วมีค่ะนี่ ข้าวของมาแล้ว คนมาเยอะแยะเลย ดูนี่นะคะ โอ้ยมีเสื้อผ้าอีกแล้ว วารุตาเห็นเสื้อผ้าอีกแล้วค่ะ มีข้าวของเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งรองเท้า มีเสื้อผ้า มีกางเกงยีน มีเครื่องประดับด้วยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องประดับ โอ้ยทองล้วนๆ สวยจังเลยค่ะ นี่ โอ้เยอะแยะ ทอง ทอง วารุตาเจอทองในตลาดนัดแล้วค่ะ อุ้ยกองเบ้อเร่อเลย ไปกันค่ะ ไปเดินดูอาหารเช้ากัน อุ้ย ดอกนี้บ้านเราเรียกว่าอะไรคะ วารุตาไม่แน่ใจ ช่วยบอกวารุตาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ มาดูนี่ คุณนายตื่นสาย โอ้ย สีสันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณนายตื่นสาย สีเหลือง สีแดง สีม่วง สีส้ม นี่ค่ะ มีหลากสีเลย คุณนายตื่นสายค่ะ ดีใจได้เห็นคุณนายตื่นสายแล้ว วันนี้ร้านของคุณลุงไม่มา วันนี้เงียบเหงาจริงๆเลยค่ะ โอ้ยร้านนี้ก็เงียบเหงา วารุตาเอาตะกร้าก่อนค่ะ มีอะไรให้วารุตามั่ง ขนมตัวนี้สามอันหนึ่งยูโรค่ะ ไปกันค่ะ มีอะไรให้เรามั่ง อันนี้เป็นซอสที่ใช้สำหรับผัดนะคะ เป็นโบกโซยา เอ้ยโบกซอส อันละหนึ่งยูโรค่ะ แล้วก็ตัวนี้นี่เป็นอะไร เป็นเคอรี่ เป็นเครื่องแกงค่ะ ของ Golden Orient ก็บอกว่าอันละหนึ่งยูโรเครื่องแกง ก็เป็นของบ้านเรา ไอ้ตัวนี้นะคะ ก็เป็นซุปไก่ เป็นผงเราก็สามารถเอาไปชงกับน้ำร้อนได้ค่ะ อันละหนึ่งยูโรห้าสิบ ไปกันต่อเลยค่ะ อันนี้แม็กกี้อันละเท่าไหร่กันเนี่ย แม็กกี้ ไม่มีราคาเขียนเอา อันละหนึ่งยูโรห้าสิบ ส่วนขนมตัวนี้อันละหนึ่งยูโร มีขนมอันละหนึ่งยูโร ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งขนม อันนี้ก็จะเป็นเส้น อันนี้ก็จะเป็นขนม ตัวนี้ อันนี้อันละหนึ่งยูโร อันนี้อร่อยนะคะ วารุตาขอซื้อไปหน่อยค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็มีชาอันละหนึ่งยูโรห้าสิบ ขนมนี่นะคะ ขนมเป็นขนมเอ่อขนมเค้กอันละสองยูโร อันนี้ก็ขนมเหมือนกันอันละหนึ่งยูโรห้าสิบ อันนี้ก็เป็นบิโอมูสลี่อันละสองยูโร เดี๋ยววรุตาซื้อไปสักอันค่ะ มูสลี่ สองยูโรค่ะ วันนี้คนไม่เยอะ ไม่เยอะเลย กล่องอันนี้นะคะ เป็นอาหารสำเร็จรูปอยู่ในกล่องเป็นเนื้อหมูคู่กับผักดอง อันละสองยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นอ่าเส้นหมี่เป็นพาสต้านะคะ ใส่น้ำร้อนเหมือนกับมาม่าบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีแกงเขียวหวาน กระปุกละห้าสิบเซนยังอยู่เลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีแต่ขนมทั้งนั้นเลย ส่วนเมล็ดทานตะวันก็ยังอยู่ค่ะ สี่อันหนึ่งยูโร อันนี้ก็จะเป็นอาหารกระป๋องนะคะ กระป๋องละ สี่ยูโร อันนี้ เป็น เนื้อไก่ เป็นตับไก่ สี่อันสองยูโร ไม่เอาค่ะ ส่วนอันนี้เป็นซุปไก่ เผ็ดด้วยนะคะ เป็น ซุปไก่ที่มีรสชาติ เปรี้ยวเผ็ด นะคะ อันกระป๋องละหนึ่งยูโรค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับข้าวนะคะ ข้าวที่เป็นแผ่นๆสี่อันสองยูโร ส่วนอันนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศ กระปุกละห้าสิบเซนต์ค่ะ อันนี้โยเกิร์ตนะคะ อ่าเขาขายทั้งถุงนี้นะคะ ถุงละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ วรุตาซื้อไปหนึ่งถุงค่ะ เพราะว่าหมดพอดี นี่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของครีมด้วยนะคะ ครีมที่เราไว้ใส่ ทำแกงไว้ใส่ใน การทำพาสต้า อันละหนึ่งยูโรค่ะ ไปดูกันต่อ มีอะไรให้วารุตาอีก อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตเหมือนกันนะคะ สิบอันสองยูโรค่ะ โยเกิร์ตตัวนี้ สิบอันสองยูโร แม่ย่าก็ชอบนะคะ แบบนี้ มุมนี้โยเกิร์ตหนึ่งยูโรห้าสิบ มุมนี้สิบอันสองยูโร ราคาก็ต่างกันนิดหนึ่งค่ะ ส่วนอันนี้สามอันหนึ่งยูโร เป็นสมูทตี้ เดี๋ยววรุตาเอาไปสักหน่อยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเอาไปทั้งหมดทั้งกล่องนะคะ สิบสองอันก็แค่สามยูโรเองค่ะ วรุตาเอาไปทั้งทั้งหลังเลยค่ะ ตัวนี้ก็สามยูโรนะคะ ถูกกว่าค่ะ แล้วก็มันเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ ก็ดีต่อสุขภาพค่ะ อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ เขาบอกว่าสามอันสองยูโรค่ะ วรุตาซื้อตัวนั้นไปแล้วไม่เอาค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นนม อันละห้าสิบเซน กระปุกละห้าสิบเซน อาอันสองยูโร นี่ค่ะ วรุตาไม่เอาค่ะ มีแล้ว วรุตาเอาไปสามอันค่ะ นั่นก็คือสองยูโรค่ะ นี่คือขนมนะคะ เขาใส่กล่องแบบนี้สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ อันละหนึ่งยูโร โอ้ สวยสวยมากสวย วรุตาชอบค่ะ
Edeka, hier, diese Firma sehr gut.
อ่า Coppenrath and Wiese ist sehr teuer vom Kuchen นะ อืม อันนี้อันละหนึ่งยูโรค่ะ เป็นขนมจากยี่ห้อบริษัทนี้นะคะ บริษัทนี้เขาทำเค้กอย่างเดียวแพงมากๆเลยค่ะ ร้านนี้ ก็ของบริษัทนี้นะคะ อันนี้ก็น่าอร่อยค่ะ แต่วรุตากำลังตัดสินใจจะเอาหรือไม่เอา อันนี้เป็น curry noodle salad อันละหนึ่งยูโรห้าสิบใส่เนื้อไก่ด้วยนะคะ
Hast du die vorne, habe ich Frischkäse auch. Drei Stück ein.
อันนี้เป็นปลานะคะ ปลาลักเขาขายเป็นชิ้นชิ้นละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ ตัวนี้เป็น chicken meatball นะคะ อันละสองยูโรก็เป็นเนื้อไก่ก็มาทอดเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ อันละสองยูโร ไปดูกันต่อเลยค่ะ วันนี้อันนี้สองอันหนึ่งยูโร Currywurst จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อไก่เป็นอะไรสองอันหนึ่งยูโรห้าสิบสามอันสองยูโรค่ะ Activia นะคะเป็น Naturjoghurt อันละห้าสิบเซนต์นะคะ เดี๋ยววรุตาเอาไปสักหน่อยค่ะ ลูกสาวเขาชอบไอ้ Naturjoghurt ค่ะ วรุตาขอซื้อปลาสองอันค่ะ อันละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นชีส ชีสนิ่มชีสนิ่มนะคะ อันละหนึ่งยูโรแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็น Weißkäse ก็จะมีมี ชีสอันอื่นด้วยนะคะ มีตัวนี้ก็มีหลายแบบหลายอย่างด้วยกันค่ะ ส่วนตัวนี้ สามีก็ชอบเป็น ชีสที่เขามาชุบแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาทอดอร่อยอร่อยค่ะตัวนี้ อันนี้ปลานะคะ แพ็คละหนึ่งยูโรเขาเขียนไว้แล้วค่ะ อันละหนึ่งยูโร เดี๋ยววรุตาจะเอาไปแกงส้มค่ะ อันนี้ลาซานเนี่ยนะคะ อันละหนึ่งยูโร แพ็คละหนึ่งยูโรค่ะ เอ้ยแพ็คละสองยูโร ก็ก็ถูกนะคะ เอาไว้สำหรับ ไว้ยามว่างยามที่เราไม่อยากจะทำกับข้าวเองอร่อยค่ะ นมนี้นะคะสามอันหนึ่งยูโรค่ะ วรุตาไม่ค่อยที่จะดื่มนมสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยซื้อค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนมนะคะ นมวานิลาสี่อันสองยูโร เป็นกระปุกแบบให้เด็กดื่มแบบนี้ ก็น่าสนใจมากๆสำหรับเหมาะพกพากันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้น่าสนใจค่ะ เป็นมูดลี่รีเกลห้าอันหนึ่งยูโรค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ น่ารักค่ะ ของวารุตาวันนี้ค่ะ ก็เยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะ ของวารุตาได้เต็มรถแล้วค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็ได้ทำความรู้จักกับเจ้าของร้านอาหารเช้าเมื่อกี้นะคะ เธอเป็นคนเวียดนามค่ะ แล้วก็บอกเออเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะ อ๋อบอกใช่ฉันมาจากประเทศไทยเธอมาจากเวียดนาม เธอก็บอกว่าการที่เธอจะได้เข้าของมานะคะ ก็ไม่ง่าย เขาได้รับรายการมาจากตัวแทนขายของนะคะ ว่ามี list อะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้น เธอก็ต้องเสนอราคาไป ว่า ตัวนี้ ราคาเป็นอย่างไร เธอให้ราคาเขาไปเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาดูว่าราคาที่เราให้ไปเขาให้ได้หรือเปล่า เพราะว่าคนที่มา เขาเรียกว่ามาให้ราคาไม่ได้มีแต่เธอคนเดียวนะคะ ใครที่ให้ราคาดีก็จะได้สินค้าไปค่ะ ไปเดินกันต่อกันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เด็ก เขาปิดเทอม พ่อแม่ก็พาลูกไปเที่ยว บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาทีเดียวค่ะ แต่ก็ เดินโล่งโปร่งสบาย มีร้านขายวุ้ยกางเกงตัวนี้สวยค่ะ แต่ราคา ห้า ยูโรสวยค่ะ เหมาะสำหรับหน้าร้อนมากๆเลย แบบนี้ก็ สิบ ยูโรค่ะ กางเกงวอร์มก็มีนะคะ บ้านเรา ห้า ยูโรค่ะ ไปดูผักร้านขาประจำเราเลย ร้านโน้นอยู่ตรงหน้าค่ะ เขาจะมีอะโวคาโดให้วารุตาไหม โน่นค่ะ ไปหาพ่อค้าขาประจำเราก่อน อุ้ยแตงโม ลูกอย่างใหญ่อย่างใหญ่เลยค่ะ โอ้โห นี่ โอ้โห
Ein, ein fünfzig, probieren.
Ein fünfzig heute?
Lecker. Heute Angebot.
Ja, kann man für, für mich kleines Stückchen schneiden?
Ja, dieser Schneider, yes. Yes.
Danke dir.
Probieren.
Ja?
Yes, Schneider, keine zwei Minuten.
<laughs> So. นี่ค่ะ ขอชิมก่อนค่ะ ก่อนซื้อลูกละ หนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ
ليمون ما في غالي وحطيت الصندوق ثمانية عشر في خمسة عشر كيلو.
อืม เนื้อเขาก็โอเคนะคะ แค่โอเค ไม่ไม่ถึงขั้นอร่อยค่ะ
هاي بامية بورة
วารุตาเจอสิ่งนี้โอ้โหไม่เคยเจอมาก่อน นั่นก็คือนี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร อ่า กระเจี๊ยบ ฝักกระเจี๊ยบค่ะ อันละ
ما في غيره، راح يخلصوا هلا بيخلصوا.
กล่องละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ
علبتين بثلاثة يورو.
กระเจี๊ยบเขียว วารุตาก็เพิ่งเคยเห็น
خد هاي اللي بإيدها نظيفة، هاي اللي بإيدها.
กระเจี๊ยบเขียวมาเจอที่ประเทศเยอรมนี โอ้โห
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ ที่นี่เขาชื่อว่าบัมย่านะคะ เมื่อกี้ ถามก็แล้ว ก็ไอ้กล่องละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ นี่เป็นตัวเฟียสิกนะคะ วารุตากิโลละหนึ่งยูโรห้าสิบเดี๋ยวซื้อไปให้แฟนสักหน่อยค่ะของชอบ นี้ค่ะเฟียสิกของวารุตาได้แล้วค่ะ แตงกวากิโลละหนึ่งยูโร แล้วก็มะม่วง เอ้ยไม่ใช่มะม่วง มะเขือม่วงก็หนึ่งยูโรด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หาชิมกันใหญ่เลยค่ะ ผักตัวนี้นะคะ ทั้งมัดเลยนะคะหนึ่งยูโรสามสิบค่ะ เป็นผักที่สวยวารุตาเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อปาปริก้าตัวนี้ก็สวย เดี๋ยวไปเดินดูมุมโน้นก่อนค่ะ ตอนนี้วารุตาก็ได้แตงโมได้ผลไม้ให้แฟนได้อาหารเช้า เดี๋ยวไปดูอาหารเช้าอีกร้านให้แฟนไปกันเลยค่ะ โอ้ลูกใหญ่ๆไปกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ ลุยไปเดินดูอาหารเช้าให้แฟนกัน ร้านนี้ก็เป็นร้านใหม่นะคะ อย่างที่วารุตาบอกเขาก็ต้อง อ่า ต้องใช้เวลาในการที่จะมีลูกค้าขาประจำ เมื่อมีลูกค้าขาประจำแล้ว ยังไงเขาก็อยู่ได้ค่ะ ไปกันเลย ร้านนี้ก็เป็นร้านขายประจำเอ้ย ประจำของวารุตานะคะ แต่เผอิญตอนนี้ไปประจำร้านนู้นแล้วค่ะ เมื่อกี้ร้านนี้เขาบอกว่าอันละหนึ่งยูโรห้าสิบแต่ก็บอกเห็นหน้าวารุตาบอกเธอเอาไปเลยหนึ่งยูโรวาวารุตาก็เลยมาได้หนึ่งยูโรค่ะ ร้านนี้ลูกก็สวยค่ะหนึ่งยูโรห้าสิบเหมือนร้านนู้นเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ไปดูอาหารเช้าให้แฟนก่อน ร้านนี้วรุตาไม่ค่อยได้ซื้อของเขานะคะ ก็บางครั้งถ้าเป็นร้านไหนที่เป็นร้านขาประจำเราก็ซื้อร้านนั้นมุมไหนที่ อุ้ยนี่อะโวคาโดทั้งลังนะคะสองยูโร แต่ลูกมันนิ่มแล้วค่ะ โอ้ยถ้าลูกไม่นิ่มวรุตาซื้อไปสักลังนะเนี่ยสองยูโร เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะอะโวคาโดวรุตาได้มาหนึ่ง หนึ่งยูโรค่ะเขาขายทั้งลังนี่นะคะสองยูโรค่ะ เมื่อกี้มีผู้หญิงมาสะกิดวรุตามาแบ่งคนละครึ่งกันไหมวรุตาบอกว่ารีบจัดเลยจ้า องุ่นนี้นะคะหนึ่งยูโรทุกอย่างหนึ่งยูโรหมดเลยค่ะหนึ่งยูโรหนึ่งยูโร ขิงนี้ก็หนึ่งยูโร แล้วลูก สับปะรดนี่ลูกเท่าไหร่คะเนี่ย Wie teuer denn die กิโลละหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ นี่คือเนื้อที่เขาผ่าให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่คือของวารุตาซื้อสับปะรดไปรับประทานนานๆได้ซื้อทานทีค่ะ แล้วก็ซื้อขิงไปอีกหนึ่งถุงไอ้นี่หนึ่งแพ็คนะคะ แพ็คละหนึ่งยูโรค่ะวารุตาเอางาองุ่นไปด้วยค่ะ
กล่องละเอ่อแพ็คละหนึ่งยูโรค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ลูกเมลอนลูกเท่าไหร่คะเนี่ย ลูกละ อ๋อหนึ่งยูโรค่ะ ลูกเมลอนก็อร่อยนะคะ ร้านนี้อีกแล้วค่ะ เสื้อผ้าหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรมีของเด็กของผู้ใหญ่ อันนี้หนึ่งยูโรโอ้ยวารุตาขอแวะอีกสักหน่อยได้ไหมคะเนี่ยนู่นกองเบลอเลยเลือกเอาเลยค่ะหนึ่งยูโรค่ะวารุตาได้ชุดนี้สีเขียวสดใสสองยูโรเอาไปอีกแล้วค่ะ ไปค่ะรีบเดินไปดูอาหารเช้าให้แฟน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ พา การเดินตลาดนัดวันนี้ก็สิ้นสุดร้านไก่ไม่มาอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้วารุตาก็ไม่ได้ดูไอ้นั่นนะคะ เอ่อไม่ได้ซื้อกระเจี๊ยบเขียวมาด้วย แอปเปิลที่บ้านมีมี ลูกเฟียสิกมีอะไรก็เรียบร้อยวันนี้ดอกไม้มีอะไรให้วารุตามั่ง ไม่มี ไปดูอาหารเช้ากันร้านนี้นะคะ ผู้คนก็มีเยอะเหมือนกันมีอะไรให้วารุตามั่งวันนี้ ค่ะ อันนี้ขนมหนึ่งกล่องสองยูโรห้าสิบ อันนี้เป็นช็อกโกแลตใส่ไวน์ด้วยนะคะ อันละหนึ่งยูโรห้าสิบ แฮมเบอร์เกอร์นี้นะคะ อันใหญ่เลยค่ะ อันละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ วารุตาซื้อตัวนี้นะคะสามอันหนึ่งยูโรนี้ค่ะ วารุตาได้อาหารเช้าแล้วค่ะ รีบเดินกันเลย วันนี้รีบแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปฝั่งนี้เหมือนเดิม ไปดูร้านของฝั่งโน้นค่ะ วันนี้มีอะไรให้วารุตาบ้าง ทำไมวารุตาถึงซื้อเสื้อผ้าทุกสัปดาห์ที่มาเดินตลาดนัด เป็นเพราะว่า ชอบ แล้วก็วารุตาก็เจอร้านใหม่ด้วยนะคะ ที่เขาขายไม่ค่อยได้ ก็เลยช่วยแกซื้อด้วยค่ะ คนมาขายนะคะ เขาก็อยากได้เงินกลับบ้านมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราก็ช่วยเขานิดๆหน่อยๆตามกำลังของเราที่พอจะช่วยเขาได้ เมื่อช่วยเขาแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าเราซื้อมาแล้วเราได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างด้วยค่ะ อันนี้ลูกโอลีฟนะคะห้าสิบเซนต่อกระปุกค่ะ นี่คือน้ำตาลก้อนนะคะ อันละห้าสิบเซนค่ะ น้ำตาลก้อน
วรุตาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกับน้ำตาลที่เป็นบ้านเรานะคะ ที่เขาเขียน Zucker ไว้ข้างบนตัวนี้
วรุตาเอาไปหนึ่งถุงเป็นเป็นน้ำตาลก้อนนะคะ อันนี้แยมขวดละห้าสิบเซนโอ้อย่างใหญ่เลยค่ะ แยมแบล็คเบอร์รี่ อย่างใหญ่อย่างใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยววรุตาเอาไปสักอันนึงวรุตาได้แยมได้ olive แล้วก็น้ำตาลก้อน อันนี้คือหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ ชิ้นละห้าสิบเซนค่ะ มีขนมอะไร อ๋อ เป็นลูกอม ถุงละห้าสิบเซนลูกอมอะไรคะเนี่ย ขอดูนิดนึง อ๋อ เป็นลูกอมผลไม้ มีสตรอเบอรี่ มีส้ม มีอะไรพวกนี้ มีสับปะรดด้วย ก็มีให้ชิมด้วยนะคะ วรุตาขอชิมนิดหนึ่งค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นตัวชิปค่ะ ทั้งหลังนี้นะคะ สามยูโร ก็สำหรับคนที่ชิปก็น่าทาน น่าทานจังเลยค่ะ วรุตากลับบ้านแล้วค่ะ ของเต็มวันนี้ มีน้องก็บอกวรุตาช่วยบอกด้วยนะเวลาจ่ายกับข้าวมาแล้ว เอ่อ จ่ายเงินไปเท่าไหร่ วันนี้เดี๋ยววรุตาไปนับเงินในกระเป๋าก่อนนะคะ เพราะว่าเงินทุกครั้งที่เอามาใส่กระเป๋าวรุตาจะเอามาจำนวนจำกัดค่ะ เราซื้อไปขนาดไหนเราก็สามารถรู้ได้เลยนะคะ เมื่อกี้เจอคนไทยด้วยค่ะ เธอบอกว่าวรุตาอยู่กี่คนทำไมซื้อเยอะจังว่างั้น บอกอยู่สองคนนี่แหละ แต่เผอิญว่ามีลูกมาด้วยบางครั้งเราก็ต้องซื้อเผื่อไว้ให้เขาด้วย เขาอยากจะกินอะไร เขาจะอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะได้สามารถทานได้ค่ะ วันนี้ก็ครบรอบของวารุตาที่ซื้ออาหารแล้วนะคะ อาหารที่วันนี้วารุตาได้ก็เป็นผักผลไม้เหมือนเดิมนะคะ เป็นอาหารประจำที่เราทาน เดี๋ยวต้องโทรหาแฟนให้มารับนิดหนึ่งค่ะ นี่คือของที่วารุตาได้วันนี้เต็มรถเหมือนเดิม เมื่อกี้เจอน้องคนไทยอีกทีเขาบอกว่าร้านค้าในตลาดนัดมีบางร้านซึ่งโกงน้ำหนักเขาบอกว่าบางร้านเขาไม่ไปซื้อเลย ตลาดนัดนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง เรียนรู้ทั้งคนขาย เรียนรู้ทั้งสินค้า เรียนรู้ทั้งราคาด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหน คนขายเป็นยังไง สินค้าเป็นยังไง รวมทั้งราคาด้วย ก็ตลาดนัดคือตลาดนัดค่ะ ไม่ใช่มาตรฐานราคาในห้างหรือมาตรฐานน้ำหนักหรืออะไร ฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูเอาเองนะคะว่าร้านไหนเขาเป็นอย่างไร เมื่อร้านไหนดีเราก็กลายมาเป็นสินค้าไอ้เขาเรียกว่าเป็นลูกค้าขาประจำของเขาได้ วารุตาก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขในการเดินตลาดนัดกับวารุตานะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดใคร ชมคลิปแล้ว เจอคลิปซ้ำๆสามารถเข้าไปดูที่ playlist นะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากดู playlist ของอะไรกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มุมทางด้านขวาเอ้มุมทางด้านซ้ายมือก็จะมีตัวลูกศรให้เราเล่นต่อเนื่องหรือเล่นสลับไปสลับมาได้นะคะ ลองดูนะคะ มีปัญหาไม่เข้าใจเขียนถามมากับวารุตาได้นะคะสำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย